และตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณภูวินทร์ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตเก็บภาพ คุณภูวินทร์พร้อมกับเหล่านางแบบของเราก่อนนะคะ เป็นไงคะหล่อไหมคะแฟนๆ หล่อแบบเกือบจะเป็นลมแล้วนะคะสำหรับแฟนๆค่ะและในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเด่นพงษ์บุญเต็มผู้จัดการทั่วไปโรบินสันโอเชียนนครศรีธรรมราชสองขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพค่ะเรียนเชิญคุณเสาวลักษณ์ทองสมผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีขึ้นบนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญทั้งสองท่านได้เลย เรียนเชิญค่ะสองท่านนะคะจะขนาบน้องภูวินนะคะซ้ายขวาเลยค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าผู้บริหารของเรา แต่งกายเข้ากันมากๆเลยกับเหล่านายแบบนางแบบ นิยมยีน xSABINA เท่แซ่บกันทุกท่านเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณสุดารัตน์มีแก้ว Sales Area Manager จากบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัดให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพกับเหล่านางแบบผู้บริหารและคุณภูวินทร์ค่ะ